จะมาต้มปลากดกันครับทุกคน ไปชมมาเลย ตั้งน้ำร้อนครับ รอน้ำเดือดใส่เกลือชูรส แล้วก็ค่อยใส่ปลา เดี๋ยวใส่เครื่องกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคครับ เราน้ำร้อนแล้ว ขาตั้งก็หาย วางไว้บนปลั๊กไฟ ไปเลย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยเรียบร้อย เกลือ แป๊บนึง เดี๋ยวเมียด่า หลังจากที่เรา ใส่เกลือชูรสไปแล้วละลายแล้วนี่ ข่าตะไคร้ มะเขือเทศหอมแดงเขี่ยโดนเท้าด้วย ใส่ไปเลย ใส่ข่าด้วย เมื่อกี้เก็บดีๆแล้วตกแตก เรียบร้อยฮะตัวใหญ่ไข่เต็มท้องทั้งสองตัวอ่ะเอาไข่ออก อ่ะ ล้วงเข้าไป ให้สุดเลย นี่ ก็ค่อยๆดึงออกมา ต้องเอามือรองออกมาด้วยนะทุกคนนี่ อย่าให้ไข่แตกนะเว้ย นี่ตัวใหญ่ไข่เต็มท้องนี่ เข้าไปอันนี้ก็สับหางทิ้ง อืม บางๆหน่อย นี่ ตามสไตล์ผมเลยขี้เมา นี่ อ่า แล้วก็ตัด อืม ไม่ขาดด้วย อืม อืม น้ำเดือดใส่เข้าไปปลา ตัวเล็กผมใส่เป็นตัวเลยนะขี้เกียจ ห้ามไปคนมันนะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ขาก่อนเออ ไม่ได้ อืม เบ็ดแม่งมีทุกที่นี่ที่ไว้เบ็ดเก่าผม โดนยึดที่ เอายก ดูภาพทำเพ นี่ครับเป็นฟองอย่างนี้ตักออกเดี๋ยวแม่งเหม็นข้าว นะครับนี่ตัดตรงนี้ออก ตักออกเลยไอ้พวกฟองๆเนี่ยไม่ต้องไปโคนมันให้มัน นี่นะเดี๋ยวมันจะเละด้วยแล้วก็มันจะเหม็นข้าวด้วยนะ ถึงจะเครื่องเยอะก็จริงอะถ้าคนบ่อยๆแม่งไม่อร่อย เชื่อผม อันนี้สุดขี้เมาแล้วเนี่ยนี่ครับใกล้สุกแล้วใบมะกรูดใส่เลย ใส่ก่อนก็มันจะ แห้งไป ผมต้มแบบคล้ายๆปลาช่อนเลยนะ อืม นี่ ใส่ไป โอเคครับ อันนี้ก็คือปลาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ผมก็จะปิดแล้วนะ ปิดกระทะ จริงๆรอหน่อยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รอนะ ผมใจร้อน เอ๊ะ ตักใส่ถ้วยบีบใส่ก็ได้วะ อืม ตักใส่ถ้วยบีบใส่ก็ได้ ใจร้อนครับ นี่ ตักใส่ถ้วยเลย เป็นตัวเป็นตัวนี่แหละสักสองตัว หิว อยากกินกับแก้ม เหี้ยแม่งยุงมาจากไหนวะเนี่ย กัดขาด้วย เมียไม่กินเผ็ดนะ ผมจะไม่ได้ ผมไม่ได้ใส่เผ็ดนะ เดี๋ยวผมค่อยเติมพริกเอา แม่งคลิปก็จะยาวอีกแล้ว เร็วๆ ช้าๆ หาไข่ นี่ฮะ แม่งไข่นี่ หายากจัด อืม นี่ แล้วก็จากนั้นก็ตักน้ำใส่ อุ้ย ยุงเยอะจัดวะ มาได้ไงวะเนี่ย ยุงหาพวกเนี้ย บีบ บีบมะนาวใส่เลย แบบนี้ มาเข้าให้ แบบนี้ก็ แตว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  แตวแตวนะครับ จริงๆผมจะแตวแตวนะมันแตวไม่ได้ แล้วก็ลองชิมดู โอ้โหโคตรหวานเจี๊ยบเลยวะ แล้วก็ต้นหอมผักชีใส่เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วก็ ขอเน้นๆ หวานเจี๊ยบ ยอครับทุกคน ไข่ปลากดครับ ลองเนื้อปลากด อร่อย บอกผมเลย ดูเนื้อ จัดไป หวานเจี๊ยบ รส เหมาะขนาดละ